ผม พิพัฒน์แสวงสอน
อะไรตากล้องครับฮายาตะจิน
วันนี้เราจะมาถ่ายเทปพิเศษ แบบเทปหวัดเสียวกันนะครับ วันนี้
ครับ
ครับผมเปิดกล้องเรียบร้อย
ครับผม
รอรถไปครับ
ครับเราจะยืน ไว้อะไรให้น้องตัดก่อนที่จะกระโดดครับ ได้ข่าวว่าเพื่อนของเรามีคนคนหนึ่งครับจีบสาวอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับหันมาทางนี้ครับนี่ครับคนจีบสาว ครับเราจะมาดูครับ คุณตัดเรายืนสงบนิ่งให้กับตัวเองก่อนจะกระโดด น้องตัด จะกระโดดได้ไหม ครับผมจะส่งคลิปนี้ให้น้องมีนครับน้องมีนดูครับ น้องมีนชอบแน่นอนเลยตอนนี้ตอนยาว น้องตัดครับเด็กชายซันบ็อก กระโดดครับ นี่ครับโอ้โห เป็นท่ากระโดดที่หวาดเสียวมากเลยนะครับ ขอดูครับตากล้องเราจะกระโดดแล้ว เราจะมาดูตากล้องครับตากล้องจะถือไปด้วยครับจะได้ เป็นภาพสามมิติ ครับผม เราจะ กระโดดกันทางนี้ครับเพื่อความง่ายดาย ส่วนไอ้นี่ก็จีบสาวอยู่เหมือนเดิม เราจะกระโดดกันนะครับ ครับ เตรียมดูการกระโดดของผมได้เลยครับแหมเราจะถือไปให้เป็นสามมิติ ครับ
อีกุซ่า
สัตว์ เราจะขึ้นกันนะครับเมื่อกี้เป็นความหวาดเสียวมากและตากล้องเราก็ไขได้แล้วด้วย แหมเกิดการอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับแหมดูนะตาครับสภาพเลยครับเมื่อกี้ขาขี้แตกเลย เป็นไงครับคุณตั๊ด แหม
เป็นไรเอส ไปแล้วครับ คุณไข่ดำเหรอครับ
ครับผม เดี๋ยวก็โดนจนได้หรอกไอ้เหี้ย นี่ครับ ตอนนี้ครับน้องพามเปิดเพลงให้น้องดาวฟัง นี่ครับยังผ่านไป3เพลงแล้วครับ
อยู่ ได้พบเธออีกครั้งเฝ้ารอ
ครั้ง
ทุกลมหายใจ
เอาประธานเทปครับ ครับน้องตัดช่วยร้องเพลงครับ เด็กชายคิวปิด
ก็ใจฉันนั้น
และตอนนี้รถก็มาแล้วด้วย
ใจอยู่ใน I love you
ครับ I love you
วอมิ ตกเบ็ดตกเบ็ด เฮ้ยตกเบ็ดอะ
ครับ ตกอะไรนะรถมา
เราตกเบ็ดเราต้องใช้ผู้หญิงครับแต่วันนี้เราต้องใช้
ผู้ชายครับ
ครับผม
จะช่วยกันนะครับ น้องตัดเราเตรียมมือกำไว้เพื่อไว้อะไรให้ตัวเอง ก่อนจะทำการตกเบ็ด
ตกเบ็ดครับตกเบ็ด
ครับน้องตัดเราทำอะไรกันครับ เจอไม้ก้อนหนึ่งอ้าวไม้ผมเรียกเป็นก้อนครับโทษทีครับ
นี่ครับจะตกเบรกกันนะครับ
ครับ ถ้ามันเปื้อนเอ้ยรถมาสัตว์
คิดถึงเธออยู่ใน
นี่คือ
ทุก
สิ่งแวดล้อมทางชาวบ้านครับ
วัน ที่ฉันยังหายใจ
น้องตันเรายังถือไม้ตกเบ็ดอยู่ครับ มีรถผ่านไปหนึ่งคันแล้ว
คิดถึงฉันบ้าง
มีจงเบยด้วยครับ
ส่วนฉันคิดถึงเธอคนนั้น
ครับผม เราจะเริ่มการส่งไปด้วยครับคุณตัน
เพียงฟ้า
ครับเฮ้ยเปิด ครับผมเราจะมาดูรูปแฟนคุณตันกันครับนี่สวยขนาดไหน
เฮ้บอกรักที่
ครับผม
ใช่ป่าวะ
ฮะ ใช่
บอกรักก็สลังเฮโยไง
เอาเพลงบี้อะมึงลองหาดูเพลงมากมาย ครับ
เป็นภาษาอังกฤษมันเรียกยังไงวะ
ภาษาอังกฤษ
แปลว่าเป็นของภาษาอังกฤษนะ
โอเคครับตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงบอกรักน้องมินครับ น้องมินซึ่งเป็นที่รู้จักที่ไม่รู้จักกันดีครับคือแฟนน้องตัดเองครับน้องตัดเราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับน้องมินครับน้องตัด ตบมือทำไมครับพูดสักทีที่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับยังพูดอะไรไม่ออกเราจะ ขั้นสักพักก่อนครับ โอเค อะไร
ถ้ามินได้ ผ่านเห็นมาดูคลิปนี้อยากจะบอกมินว่า
ครับ
รักสุดหัวใจ บอกว่ารักแต่เพื่อนมากกว่า เพราะไม่อยากให้ใครรับรู้ว่าเราเป็นอะไรกันแค่นี้ครับ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ปีรายการเทปพิเศษถ่ายหาพ่อมึงเหรอวันนี้นะครับ
ดาราไหม
ดาราใหม่ครับ
ครับ
แนะนำตัวครับ
ครับผม
ผมโซล่อครับ
เด็กชายซอล่อครับแหมแต่ตัวผู้ประกอบการคนใหม่
แล้วครับ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆของคุณไหมครับ
เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม ในการถ่ายหาพ่อมึงเหรอในวันนี้ ขอให้สนุกกับวันปีใหม่ แม้ว่ามันจะผ่านมาแล้ว
เดินไปเป็นชาติครับ
ขอให้มีความสุขตลอดไปในปีม้านี้ครับขอบคุณครับ
ครับมีอะไรถึงพ่อแม่เพื่อนไหมครับ
พ่อแม่เพื่อนคนที่จากไปแล้วหรือว่ายังอยู่ ก็ขอให้ มีความสุขบนสวรรค์และบนโลกนี้ตลอดไป
ครับมีอะไรพูดถึงชื่อพ่อชื่อแม่กันไหมครับ
มีครับ คุณเห็นคน ดำๆชื่อแอมไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับ พ่อชื่อตอกแม่ชื่อกระยานะครับ
ครับผม
ผมแค้นมันมากครับ
แค่นั้นมาก
และคนนั้น
อ้วนดำ
สถิตครับอ้วนดำ
ครับ
ชื่อเฟิร์สพ่อชื่อสถิตแม่ชื่อคณิต
ครับ
นะครับ แล้วคนที่แจ้นั้นชื่อนาย
ครับ
พ่อชื่อสมศักดิ์
แม่ชินก
แม่ชื่อนกครับ
ครับผม
แล้วอีกคนนึงคนที่สำคัญมากพ่อแม่เขาตายไปแล้ว แล้วผมจะมาบอกว่าผมจะใบ้ให้นะครับ พ่อเขาเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชายครับ
โอ้โห
เป็น
ใบกูบ้างเลย
คนที่สมอะไรครับแมนแมนอ่ะแปลว่าอะไรครับ
สมแมนแมน
สมแมนแมนนะครับ
ครับแล้วคุณแม่ครับ
แล้วคุณแม่เขานะครับ
เป็นเครื่องดื่มดับกระหายครับ
แล้วเครื่องดื่มกระดับกระหายนะครับ
เย็นเย็น
เย็นๆครับอยู่ในเย็นๆกะอะไรครับกะอะไรไปดูเอาครับ
ถุย อันนั้นอู ครับ
ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม